สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็จากคลิป <coughs> ขออภัย คลิปคราวก่อนที่ว่าจะเป็นพัดลมแอร์เนาะคราวก่อนนี่คือจะเป็นพัดลม เอ้ยแกนของพัดลม วันนี้จะเป็น มาเปลี่ยนเป็นของแอร์เนาะมันโดนน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นน้ำเนาะดูข้างหลังครับ เมื่อกี้ทำคลิปไปรอบหนึ่งละแล้วแกะไปละ แต่ไม่ได้กดอัดเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะนี่ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวผมจะมีเป็นตัว นี่ คีมผมจะ ตัวเดิมนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ผมจะทำปลายมันนี้เห็นไหม มันก็จะ จับแล้ว แงะออกมาง่ายนิดนึง แล้วก็จับแบบนี้ แล้วก็แงะมันออกมาแบบนี้เห็นไหมมันก็จะง่ายออกมานิดนึง ก็มี4ตัวนะครับมี4ตัว แล้วเราก็ดึง ออกมาได้เลยดึง แต่ตอนนี้เราก็ยัด ลงไป ปุ๊บ ด้านท้ายมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ส่วนด้านในเป็นนี้ ไอ้ตัวนี้ที่ผมบอกคลิปก่อนว่า เดี๋ยวดูข้างในก่อน นี่ข้างในมันจะมีตัว นี้อยู่นะครับ เหล็ก นี่ เหล็กแบบนี้ ครับเราก็เก็บไว้ที่เดิม เรามาดูแกนมัน คลิปก่อนที่ผมบอกว่าผมไป ไอตัวเนี้ยมันแงะง่ายกว่าเห็นไหมครับ เนี่ย มันแงะเนี้ย เราไม่ต้องเจาะลงไปนะครับเราแค่แงะด้านข้างออกมาเนี่ยมันแงะ ง่ายกว่านะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เห็นไหม แทบจะไม่มีรอยเลยเดี๋ยวผมแงะให้ดู เนี่ยครับ อึ๊บเดี๋ยวก่อน หาลองนี่ ลองเก่ามันอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแงะแค่นี้หลุดเลย ง่ายกว่าไอตัวของพัดลมเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมก็ ไอตัวอัดจารบีเข้าไปละ นี่ แล้วดู ด้านหลังอีกการหนึ่ง ผมจะแงะอันเก่านี่เห็นไหม ร่องเก่ามันนะครับแงะขึ้นมา ปุ๊บหลุดเลยเดี๋ยวนี่ฮะ โฟกัสไหมนี่มันก็เป็นแบบนี้ มันแงะง่ายกว่าตัวพัดลมนะครับอันนี้มอเตอร์แอร์เนาะ แงะง่ายกว่านะ ฝาออกมาแทบจะไม่เสียเลยนะ นี่ ฝาแทบจะไม่เสียเลยนะครับ แต่คือมันก็ยังดังเนาะไอตัวข้างหลังเนี่ยมันไม่ดังเท่าไหร่ เดี๋ยวดูนะครับ เงียบไหม เงียบเนาะแต่ตัวข้างหน้า เนี่ยได้ยินไหมโอ้ยโดนกล้อง เห็นไหมได้ยินไหม มันจะดังนะครับ แต่ผมกะจะเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวข้างหน้าและตัวข้างหลังเลยเพราะเราเตรียมไว้แล้วเนาะ มาเดี๋ยวไปถอดกันไอ้ตัวนี้น่าจะง่ายกว่า ตัวพัดลมเพราะมัน แกะกันเลย เดี๋ยวเราแกะตัวยาวก่อน เนี่ยตัวยาวเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เอาละ นี่ยัดลงไป ไม่ได้ครับเนี่ยนะ ไม่ได้นะตัวแรกนวดน่าจะได้ งั้นก็สูตรเดิมนะครับ เดี๋ยวกระเทาะเอา โอเค เดี๋ยวผมกระเทาะก่อนนะ กระเทาะตรงนี้ไม่ถนัดครับ เดี๋ยวมันกระเทาะก่อน กระเทาะเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะ และนี้ตัวนี้แล้วกระเทาะมันลง โอเค อ่ะ โอเค หลุดแล้วนะครับ นี่หลุดละ ด้านหลัง ต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ กระเทาะ ข้างในเป็นนี้ ตัวนี้ดีไม่ต้องขัดนะครับ เรียบอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปตัว ด้านหลังกันเลย ตัวนี้น่าจะ ง่ายกว่า ตึ๊บ ดูแล นะ เบอร์เดียวกัน ใช่ไหมเอ่ย 608Z โอเค เบอร์เดียวกัน นี่ มาแล้ว มาดูตัวนี้ เป็นอย่างนี้ ตัวนี้นะครับ โดนน้ำใช่ไหม เป็นสนิม มันโดนประมาณครึ่งตัวนี้นะครับ แต่ตัวหลังไม่โดนไม่เยอะนะ แต่โดนเยอะตัวหน้า ตัวนี้อัจจารบีแล้วมันเป็นจารบีมัน ปลิ้นออกมา โอเค แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ลูกปืน 2 RS นะครับ 2 RS ดูว่าใส่เข้าไปได้ไหมเดี๋ยวผมขอเช็ดแป๊บนึงนะ โอเคไม่เป็นสนิมเช็ด ก็ยัดไป ยัดง่ายแฮะ อ้าวตันละ <laughs> โอเค ใช้สเต็ปเดิมนะครับ ค่อยๆเคาะนะ โอเค ตัวนี้ก็ ถึงแล้วเนาะโอเคถึงแล้ว เงียบขึ้นนะครับเงียบ มันต้องเงียบสิ <laughs> ของใหม่อ่ะ ไม่เงียบก็แปลกแล้ววะ นี่ก็ตัวเดิม นี่ ใส่ด้านหลัง ตัวนี้เราเคาะแบบนี้ได้เลยไหมเอ่ย ต้องเคาะจากข้างในอะเนาะเราต้องเคาะจากข้างในแล้วอาจจะต้องใช้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ย้ำอีกที ค่อยๆเคาะลงไป ก็โอเคนะครับสุดแล้วนะ สุดแล้ว ดูนะโอเคสุดแล้วนะครับ สุดละ อาจจะใช้ตรงนี้ เคาะลงไปนิดนึง โอเคเงียบเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวตอนประกอบก็ตัวนี้เก็บไว้ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิม ก็ประกอบก็เอาตัวนี้หย่อนลงไปก่อนนะครับตัวนี้หย่อนลงไปก่อน อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะตัวนี้นะเหล็ก ตัวนี้นะนี่ ยัดเข้าไปที่เดิม แล้วเราก็ยัด ตรงนี้ลงไป วางไปก่อน ตรงนี้ต้องยัด แบบนี้ แล้วก็ดึง เสร็จแล้วประกบ โอเคประกบได้นะครับประกบได้นะ เดี๋ยวเราก็ ดูสิเช็ค โอเค หมุนลองดู เงียบเงียบกว่าเดิมนะครับ เงียบกว่าเดิม โอเคนะ เราก็หาตัว มุมเดิมของมันนะ น่าจะมุมนี้นะ ผมไม่ได้ mark ไว้ แต่รู้สึกว่าน่าจะจำได้อยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนจับตัวนี้เข้าไปก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ จะมีวิธีอาจจะค่อยๆเอาค้อน เล็กๆเคาะเคาะเคาะแต่ละมุมนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่มอเตอร์รุ่นนี้ ถ้าใครไม่อยากจะเปลี่ยนเฉพาะ ตัว ลูกปืนนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตัวมอเตอร์ตรงนี้เลย เปลี่ยนยกชุดเลย นะ ถ้ามันเสียแบบแกะไอ้ลูกปืนไม่ออกแล้วนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไอ้ตัวลูกปืนก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้า โอเค วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ